ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาที่เกาะบานาน่าบีชเป็นบริษัทบานาน่าบีชที่แม่เนี่ยอ่าเป็นเรือเขาเรียกอะไรอ่ะเรืออะไรนะลูกสปีดโบ๊ทนี่ท่านผู้จัดการพี่แบงค์แนะนำตัวหน่อยัค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับแบงค์ครับ
ค่ะโอ้
เป็นผู้จัดการอยู่ที่บานาน่าบีชเกาะเฮครับ
ค่ะใครสนใจนะคะมาเที่ยวเนี่ยฝากติดต่อบริษัท
ใช่ ติดต่อ Facebook Banana Beach ภูเก็ตได้ เอ่อ Banana Beach หน้า Facebook ได้เลยครับ
อ่านะคะเข้าไปที่ Google นะเมื่อคืนแม่กระพิมพ์แล้วบอกเลยว่าบริการดีที่สุดในโลกพอฉันไปเที่ยวภูเก็ตแฟนตาซีมาถึงโรงแรมห้าทุ่มครึ่งนะแล้วฉันเครียดฉันไม่รู้จะไปต่อเรือที่ไหนแล้วฉันก็เปิด Google ฉันเจอฉันโทรปุ๊บได้เลยขอบคุณมากพระเจ้ามาโปรดรักมากเลยค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับครับ
ใช้บริการนี้นะคะอีกทีหนึ่งเร็วแม่ลืมนะคนแก่
Facebook Banana Beach ได้เลย
อ่า Facebook Banana Beach เข้า Google พิมพ์เลยเนี่ยแล้วพูด
เป็น snorkeling ครับ ก็จะมีในส่วนของเรือ transfer ไปกลับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมคายัก
ค่ะ
แล้วก็เล่นน้ำด้านหลังเกาะสองจุด อาหารบุฟเฟ่ต์
อ๋อ
include
อาหารบุฟเฟ่เนี่ยเขาน่ารักมากเขาจัดเตียงให้แม่นอนเลยเพราะว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเขาจัดโต๊ะอาหารตรงนี้เลยเขาบอกว่าให้คุณแม่นั่งกินตรงนี้หิวบอกนะคะ
ใช่
น่ารักขอบพระคุณมากแล้วก็มีเจ้าของบริษัทใช่ไหมผู้หญิง
อันนั้นเป็นผู้จัดการเหมือนกันครับ
อ่าผู้จัดการ
คุณจุ๋ม
คุณจุ๋มออกมาต้อนรับน่ารักคนที่นี่น่ารักพนักงานในเรืออะไรต้อนรับดีมากมาใช้บริการนะคะบริษัทบานาน่าบีชค่ะอันนี้คือเกาะเฮหรือว่าหาดกล้วยที่สวยที่สุดเป็นอันดับสองของโลกค่ะแบงค์ถือให้แม่นะ คุณยืนได้กระเป๋ามาเลยนะเดินเล่นได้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  อันตราย คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะคืออาณาจักรของบริษัทบานาน่าบีชบานาน่าบีชดูสิคะยิ่งใหญ่อลังการมโหฬารมาเลยที่ใหญ่ที่สุดเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยร้านค้าแล้วเดี๋ยวช่วงเที่ยงก็จะมีบุฟเฟ่ต์นะ ไหนคะ อ๋อ นกเงือก ตายังมองไม่เห็น ข้างบน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมปากแหลมๆตัวดำๆ เนี่ยนกเงือกอยู่ข้างบนค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาจะหันไปอย่างนั้นได้แล้วหนูก็หันมาถ่ายแม่ค่ะ เนี่ยกล้องแล้วจะได้หันกล้องมาทางแม่ จะได้ไม่ต้องเออเนี่ย นี่นกเงือกค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเห็นไหมคะสีดำๆปากแหลมๆเนี่ย หายากใช่ไหมเนี่ยอยู่ข้างบนอ่ะไปแล้ว อันนี้ไงลูกเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย นกเงือกมันเป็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 นสัตว์ที่หายาก นี่มีเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งด้วยนะคุณผู้ชมดูกันเนี่ย มีกระเป๋าด้วยมีรองเท้าด้วย เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูกันเนี่ยเนี่ย มีชุดว่ายน้ำด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเดินดูอันนี้เกาะ นี่ก็คือของบริษัทบานาน่าบีชหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่
อืม นี่ค่ะคุณผู้ชมเสื้อผ้าสวยมาก เธอเธอเธอถ่ายตูดฉันทำไมฉันก็เดินหน้าสิคะ ถ่ายกระตูดฉันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเวลาบุฟเฟ่ก็มานั่งกินตรงนี้ได้สองชั่วโมงไม่อั้นนะคะอาหารสิบเอ็ดอย่าง รวมมาในแพ็กเกจแล้วที่เราซื้อมา นี่ค่ะ อันนี้อาหารอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก
อันนี้เป็นบาร์ค่ะอาหารเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
เป็นบาร์ คือหมายว่าคนจะมาซื้อกินเนี่ยก็มาติดต่อตรงนี้
ตรงด้านหน้านี่เลย
และบาร์นี่คืออะไร
เออ
สวัสดีค่ะเออหมายความว่าคนจะกินก็มาซื้อ
ใช่
ดื่มน้ำสวัสดีค่ะอุ้ยมีขายน้ำผลไม้ปั่นด้วยสุดยอดเลย
แม่น้ำอะไรไหมครับ
ทางไม้แก้วเท่าไหร่ แก้วละเท่าไหร่น้ำผลไม้ปั่นอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบหกบาทครับ
ฮะ อ๋อเพราะว่า
แม่น้ำอะไรไหมครับ
เขาเดินไม่เอา กินน้ำเปล่าเลย
ลีน่า
จ๋าพี่
มีรังนกตรงนั้นเห็นไหมคะนกกำลังจะออกมาแล้ว
ลังนก
นางนกเงือกค่ะ
ลังนกนี่นี่นี่เต็มเลย
ข้างบน
อ๋อนั่นไงคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยดูสิอนุบะแผนกล้องขึ้นไปลังนกตรงนั้นน่ะเห็นไหม ลังนกเงือก โอ้มีศาลพระภูมิขอให้ลูกเดินทางโดยสวัสดิภาพเจ้าค่ะ ขอหวยได้ไหมมีที่ ไม่ติ้วหรือเปล่าไม่ติ้วขอหวยมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่ติ้ว ขอให้ เอฟ ซี แม่ลีน่าจังเพจข่าวโหนแล้วก็ทิกตอกนะคะรวยรวยรวยในวันปีใหม่ไทยทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้คืออะไร ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาห้องน้ำเวลาเราเล่นน้ำทะเล อันนี้คืออะไรอย่าลูกถ่ายรูปเหรอ
ตรงนี้ถ่ายรูปครับเป็นจุดถ่ายรูปกิจกรรมแล้วก็
ไม่ระวังนะครับ
มาจุงแม่จุงแม่
คุณแม่ลง
อืม
ลงระวัง
อืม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  อ๋อนี่คือหน้าชายหาดจากคุณผู้ชมเจ้าขา อ้าวแล้วกระเป๋าแม่อ่าน
อยู่ประมาณเจ็ด
นี่เห็นไหมมากันเป็นครอบครัวมีความสุขมากเลย
เอฟซีบอกอยากเห็นแล้ว
ก็เป็นอาหารกล้องไปทางเธอดิ อาตากล้องนี่ไงสวยค่ะเธอ สวยมากค่ะ
หล่อใช่ไหม
เออเอาต้องบอกรอนะเอารอมาจูงแม่หน่อย จูงแม่หน่อยเดี๋ยวไอ้นั่นมาข้างหนึ่งลูก
ครับผม
หกล้มไม่ได้ลูกหกล้มไม่ได้
Careful.
เออเนี่ยเล่นเล่น
อืม
น้ำมาแล้ว
อืม อืม เอมมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
น่ารักมากอ่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคายักนี่ไงเนี่ยเขาพายเรือคายักก็คือว่าสองพันแปดเนี่ยดำน้ำกับคายักอะบริการเรือแล้วก็บุฟเฟ่กินอาหาร เนี่ย ดูสิคะสวยขนาดไหนสวยที่สุดในโลก แล้วด้านหน้านี่คือสำหรับจะไปถ่ายรูป
เวลารับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเนี้ยครับแม่
อ๋อเวลาเข้ามาเป็นกรุ๊ป
แล้วก็มาเล่นลูกเล่นกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะลงทะเบียนตรงนี้
คุณผู้ชมดูสิคะว่าสวยขนาดไหนเนี่ยนี่ไงมาดูเรือใกล้ๆนิดนึงนี่ไงบานาน่าบีชนี่ค่ะคุณผู้ชมเช็คขาเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเรือคายักอยู่นี่ค่ะพายคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้เหมือนกับที่เขาพายอยู่นั่นน่ะ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะเห็นคนยืนยังได้เลย ปลอดภัยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา
เอ๊ะเหมือนมันตัดไปแล้วว่าเนี่ย
แต่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปข้างบนแม่เอาเธอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
คุณแม่ไปถ่ายรูปไหมให้น้องถ่ายรูปให้
ไม่เอาไม่สวยไม่ได้แต่งหน้า
โอเค ลงไลฟ์ก่อนไหมฮะ
จบคลิปจบคลิปแล้วก็ โอ้โหมันมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขากินส้มตำแบบไก่ย่างแล้วก็ ชายหาดแล้วจะดูซิว่าฉันวาสนาดีขนาดไหน เนี่ยมีผู้ชายมาพักให้ด้วย โอ้ยอร่อยมาก ใครจะไปคิดอ่ะ มาเลยนะคะคุณผู้ชมบัตร สองพันแปดเล่นได้สองอย่างเขาจะมีอย่างง่ายนะนะต้นพาราอะไรเนี่ยสามพันห้า สองพันแปดพายเรือคายักกับดำน้ำแล้วก็เรือที่บริการไปกลับกับอาหารบุฟเฟ่ต์ กินไม่อั้นสองชั่วโมงสิบเอ็ดอย่าง เนี่ยอยากกินต้มตำแซ่บๆแบบนี้มีมีใช่ไหมคะคุณเบิร์ต อืม ข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ โอ้โหเนี่ยห่อใบตองด้วยอ่ะ อร่อยมาก อ๋ออ๋ออ๋อ อร่อยมาก มิชลินต้องเข้าเลยแหละคุณผู้ชมดูไก่ย่างแล้วแบบ
เขาบอกว่าอยากเห็นคุณแม่ใส่บิกินี่
เดี๋ยวกูจะมาเหมือนผีเสื้อกระโบด ไม่จะใส่บิกินี่เดี๋ยว TikTok เขาบล็อกกู
น้ำลายไหลเลยครับแฟนคลับบอก
มากินด้วยกันนั่งน้ำลายไหลทำไมโง่มันก็มาเที่ยวแต่ ในประเทศไทย
โน่นฮะทะเลนั่น
เนี่ยดูเลยสองพันแปดก็ได้มากินได้มาเที่ยวแบบนี้แล้วทำไมจะต้องมานั่งน้ำลายไหลอ่ะ ดูได้ขนาดแม่อายุหกสิบหกแม่ยังออกมาหาความสุขไม่ยอมนอนติดเตียงเลย อร่อยมาก อืม
เขาถามว่าที่ไหนที่ภูเก็ตครับคุณแม่อยู่ที่ภูเก็ตครับ
อืม ภูเก็ตหาด บานาน่าบีชก็คือเกาะเฮ หาดกล้วย จองผ่าน เขากูก็เลย เอาเลย คุณแม่บานาน่าบีชมันเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็ติดต่อเขาเลย เขาจะนัดเราอะบริการดีประทับใจ เนี่ยน้ำใสสะอาดอยู่นะเนี่ยโอ้โห เป็นหาดสวยอันดับสองของโลกอะคิดดูก็แล้วกัน
จังหวัดภูเก็ตครับเขาถามว่าจังหวัดอะไรคุณแม่
อยู่ภูเก็ต ภูเก็ตค่ะแล้วก็ชื่อหาดเกาะเฮหาดกล้วยภาษาอังกฤษฝรั่งเขาเรียกบานาน่าบีช
คุณแม่ไปซอยบางลายยังคะ
ไปมาแล้วโอ้โหจำไปตั้งแต่เกิดวันที่สิบเอ็ดพวกแกไม่ได้ดูฉันเหรอ อืม
เปลี่ยนตากล้องเหรอคะเขาถาม
คนนี้กิติมศักดิ์ค่ะแต่ก็มันไปดำน้ำอยู่โน่นค่ะ เนี่ยอินเตอร์ไปมันไงค่ะเนี่ยคนนั้นแหละค่ะ
โน่ ตากล้องอยู่นู่นครับ
มาตะกล้องนะคะ มันดำน้ำอยู่ค่ะคุณแม่ดำไม่ได้เพราะกูว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
อิจฉาแม่ค่ะไปกี่วัน
ฮะ
เขาถามว่าแม่มากี่
ห้าวันค่ะหมดไปห้าหมื่นค่ะ <laughs> ค่าน้ำมันรถ จ้างตะกล้องวันละสองพันหกวันได้มันหมื่นสองเติมน้ำมันรถประมาณหมื่นสอง ว่าเราตะเวนไปเที่ยวนู่นนี่นะคะแล้วก็ยังโชคดีว่าเราไปเที่ยวภูเก็ตแฟนตาซีไม่ต้องเสียตังค์ เอ่ออ่าในจิตกำลังว่าไม่ต้องเสียตังค์ถ้าเสียตังค์อ่ะเกือบเจ็ดพันนะให้ฟรีไง มันก็เลยประหยัดไปเจ็ดพันไงแล้วก็ค่าโรงแรมอีกก็ทริปเนี้ยหมดไปห้าหมื่น แต่สำหรับพวกหนูมาก็ก็ไม่ต้องพักโรงแรมแบบแม่ก็ได้ไม่ต้องไปดูภูเก็ตแฟนตาซีอะไรก็ได้ก็เนี่ยมานี่เลยมาดำน้ำมาพายเรือคายัก เออหรือว่าอะไรพาราอะไรเนี่ยลูกแม่ลืม
พาราเซลิงค่ะ
พาราเซลลิงก็ตั้งสามพันห้า
มีแฟนคลับภูเก็ตบอกว่ามาหาดกะลนบ้างค่ะ
แล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นที่หนึ่งของโลกไง หาดกระลมเมื่อวานฉันผ่านไปแล้ว หาดกระตะหาดกระลมแหลมพรมแดดมันไปมาหมดแล้ว หาดป่าตองหาดกำมะลามันไปมาหมดแล้ว
แม่อยู่ภูเก็ตเหรอคะแฟนคลับถาม
ภูเก็ตค่ะ เนี่ยมาเนี่ยมามาหาดกล้วยเนี่ยบาบาน่าบีชเกาะเฮเนี่ยสิบห้านาทีเองคุณผู้ชมท่าเรือท่าฉลองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ทานหน้าอร่อยแฟนคลับบอก
อืม อร่อยจริงไม่ใช่น่าอร่อยคือไม่ต้องมาดูฉันน้ำลายไหลขึ้นมาเลย อืม
วันนี้กินพริกกี่เม็ดคะ
มันก็ใส่สุกเลย เนี่ย สิบเมตรส้มตำตำไทยนี่ก็ตำดีมากรสชาติดีมากเลยถั่วก็คั่วเองกุ้งแห้งก็สด ตัวใหญ่ ไม่ได้ใส่แบบวิญญาณกุ้ง อืม อืม อร่อยมากแม่ครัวที่นี่อ่ะจะพัดฉันยังไงไปพัดพัดใกล้ๆฉันหน่อยเจ๊ เห็นไหมฮะ ไฮโซขนาดไหนมีผู้ชายพัดให้ อร่อยมากคุณผู้ชมมาให้ได้นะคะ บานาน่าบริษัทบานาน่าบีช อืม บริษัทบานาน่าบีช
เขาเขาบอกแม่บังคับผู้ชาย
อืม หนูไปหยิบกระเป๋านั้นให้แม่หน่อย ไอ้พวกนี้ชอบเสือกคุณบังคับก็ที่ไหน เขาบริการคุณหนูแม่บังคับหนูเปล่าลูกเออ กูไม่ได้บังคับ ตอแหลแค่เสือก อืม อ่าให้ติดกับลูกรัก เห็นไหม บังคับที่ไหนให้ติดตั้งร้อยหนึ่งจะมาตอแหล
แฟนคลับบอกหิวเลยเห็นคุณแม่กิน
มามาเลยมาเที่ยวเลย เนี่ยติดต่อไปที่ บริษัทบานาน่าบีชเข้า Google เนี่ยเจอเจอเลย
แฟนคลับบอกว่าแม่ผิวดีมากไม่ได้ดูแม่สักพักแม่ผิวดีกว่าเดิม
ถือว่าฉันเนี่ยไม่กล้าทาครีมกันแดดแต่ฉันสั่งครีมกันแดดจาก TikTok มาให้ตากล้องมาสองหลอดอะโลชั่นอ่ะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้ตั้งสี่อันห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับของหนู แต่กล้องมันดีมันไม่แพ้ฉันให้มันใช้ยกให้มันหมด เนาะ ถึงเราไม่หากันนั้นแหละตากล้อง เนี่ยดำน้ำอยู่นั่นน่ะ
โน
ตากล้อง
มะพร้าวค่ะ
ว้าว Amazing ขอบคุณมากเลยคุณปู่น่ารักมากดูเด็กคุณผู้ชม แล้วเขามีแกะสลักที่มะพร้าวด้วยนะบานาน่าบีชดูสิเนี่ย เนี่ยสะอาดไม่ต้องกลัวนะฮะ บุฟเฟ่ต์นะเนี่ยสองพันแปดกินบุฟเฟ่ต์อาหารสิบเอ็ดอย่าง ไม่อั้นสองชั่วโมง
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับวิวสวยมากร้านอยู่ที่เกาะเฮครับบานาน่าบีชเกาะเฮ
จังหวัดภูเก็ต
คุณแม่ จังหวัดภูเก็ตครับ
แล้วเรือเขาใหม่เอี่ยมเรือลำใหญ่เลยเรือแบบ ลำยังหลายล้านเลยนะคุณผู้ชม ต่อไปไม่ต้องกลัว
เขาบอกแม่เอาลูกมะพร้าวกลับด้วยสิคะวะ
ลูกนี้เหรอใช่นี่ไงต้องเอากลับไปเป็นที่ระลึกเนี่ยบานาน่าบีช เนี่ยแกะสลักก็สวยงามเลยเนี่ยดูดิ มีดอกกล้วยไม้ด้วยมีป้ายนี่ด้วยนะ ถึงจะอร่อย
ชุดแม่คิดว่าลาบูบูเขาบอก
ฮะ
ชุดแม่คิดว่าลาบูบู ชุดคุณแม่ใส่
เรื่องของเรื่องคือฉันเอาเสื้อผ้ามา เหงื่อฉันออกเยอะไงมันเหม็นหมดเลยตอนนี้มีอยู่สามชุดที่จะอยู่อีกไม่กี่วันเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
แม่จะลงเล่นน้ำไหมเขาถาม
ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ กลัวตุยค่ะ ถ่ายตะกล้องถ่ายตะกล้องถ่ายตะกล้องนั่นแหละผู้ชายคนนั้นน่ะตะกล้องที่มันดำอยู่อ่ะใส่กางเกงสีดำนั่นน่ะไอ้คนนั้นแหละตะกล้อง เห็นไหมคะนั่นน่ะคนนั้นดำอยู่อ่ะคุณผู้ชมนั่นน่ะตะกล้อง ใส่กางเกงสีดำหรือสีอะไรไม่รู้
สีดำฮะ
โอ้โห สวยมากมาเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา มีสองรอบค่ะคุณผู้ชมมีรอบเช้าแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็รอบเย็นนะคะคือสิบโมงถึงห้าโมงเย็นถ้าคุณผู้ชมไม่อยากตื่นเช้าจองบัตรก่อนเลยแล้วเขาจะนัดนัดก็ไปตรงไหนตรงไหนเวลาเท่าไหร่ เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็มะพร้าวเย็นชื่นใจ หวานหอมอร่อยมากเลยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเกาะภูเก็ตมะพร้าวจะอร่อยแบบนี้ อืม มะพร้าวก็หวานหอมอร่อยมาก
เขาถามว่าน้ำใสมากแม่ชิมน้ำทะเลยังคะ
กินน้ำทะเล โง่ใครจะไปกินน้ำทะเลน้ำทะเลกินไม่ได้ นี่ไงเขามีของบุฟเฟ่กินเรื่องอะไรไปกินน้ำทะเลก็กินน้ำมะพร้าวนี่ของฟรีน้ำขวดเป็นกระป๋องเขายังให้ฟรีเลยแกเธอ นี่อันนี้น้ำนี่เขาเอามาให้ฟรีอาหารนี่ฟรีหมดเรื่องอะไรไปกินน้ำทะเลโง่ <laughs> แนะนำถ่ายคุณจุ๋มคุณจุ๋ม
ค่ะ
แป้งถ่ายคุณจุ๋มหน่อยแม่จะแนะน
อ่ะ ไปอยู่หลังคุณแม่ก็ได้กันจุ่มอ่า
อ่า นี่ค่ะ
ค่ะคุณแม่
ข้างหลังเนี่ยพี่จุ๋มเป็นผู้จัดการอยู่ที่บานาน่าบีชเนี่ยเป็นผู้ดูแลทั้งหมดเลยบริการดีประทับใจน่ารักที่สุดดูหน้าก็แต่เป็นคนใจดีใจบุญนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอคุณผู้ชมมากับทัวร์ของบานาน่าบีชมาถึงก็จะเจอพี่จุ๋มมาต้อนรับเลย
เจอพี่จุ๋มค่ะใช่ค่ะ
พี่จุ๋มขาดูแลเรื่องอาหารนี่เหรออร่อยที่สุดในโลกเลยเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บไก่ก็อร่อยข้าวเหนียวก็อร่อยแล้วสะอาดน้ำมะพร้าวก็หวานหอมพี่ต้องควบคุมการผลิตไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
พี่เป็นเป็นเป็นคนผลิตเหรอมายืนตรงนี้
ใช่พี่โชคนี่ดูแลร้านอาหารค่ะคุณโชค
นั่งยืนตรงนี้จะถ่ายเนี่ยคนนี้ดูแลร้านอาหารแต่มาจูงแม่ตั้งหลายครั้งอันนี้ถือว่าเป็นเงินขวัญถุงวันปีใหม่ไทยหนูไปทำเป็นร้อยล้านนะลูก นะ เนี่ยพี่เขามาถามเลยแม่ใส่พริกกินเป็นกี่เม็ดอ๋อดูแลเรื่องอาหารเลย
ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวมีตอนบุฟเฟ่ต์มีอะไรฉันกินอีก
บุฟเฟ่ก็อร่อยนะคะคุณแม่
นะเอามากินตรงนี้ฉันไม่ไปตักฉันดื่มด้วย
ได้ได้
อันนี้จะเพิ่งเอาไปได้ไหมเดี๋ยวตะกล้องให้กูกินเขาอยากกินตั้งหลายวันแล้ว ตั้งไว้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
เออสงสารมันเนาะมันขับรถให้เราถ้าไม่มีเขาแม่ก็มาไปอยู่ มันมันเรียกร้องบอกว่าจะกินส้มตำส้มตำแล้วแม่ว่ามันบอกแล้วก็ขับรถที่แม่แล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาแต่อันนี้ดูแลสะอาดพี่ขอบคุณมากที่ดูแลแม่นะขอบคุณมากมากเลย เนี่ยในถ่ายตะกล้องหน่อยพี่แบงค์นั่นน่ะตะกล้องอ่ะเดินไปถ่ายมันใกล้ๆหน่อย เขาคุณผู้ชมอ้าวมันหลบแล้วพอเราถ่ายมันหลบไอ้เนี่ย มันอายพี่
ลง ลงน้ำไปแล้ว
มันอาย
เขาบอกว่าบอกราคาอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
สองพันแปดสามารถเล่นได้สองอย่างดำน้ำกับพายเรือคายักสามพันห้าพาราเซลแล้วก็กินอาหารได้สิบเอ็ดอย่างสองชั่วโมงไม่อั้นทั้งเรือที่รับไปกลับนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยเหมือนแม่เนี่ยนั่งกินอยู่เนี่ยมะพร้าวไม่รวมนะพี่ มะพร้าวไม่เกี่ยวนี่ที่แบบถ้าอยากกินต้องซื้อนะแต่ว่าเตียงนอนเนี่ยคุณพี่ก็ให้แม่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมาก็ต้องจ่ายสามพันห้านะเตียงที่แม่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมานอนอย่างนี้ก็ได้นอนสบายสบายเนี่ยชิงช้าก็มี มีกิจกรรมอ่ะก็คือมีสองรอบนะคะคุณผู้ชมจะขารอบแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบสิบโมงถึงห้าโมงเย็นมาวิธีหาไปที่ Google พิมพ์เลยบริษัทบานาน่าบีช แล้วมีเบอร์โทรติดต่อเลย
บานาน่าบีชเกาะเฮอะ
อ่าบานาน่าบีชเกาะเฮนะคะเขามีเบอร์ติดต่ออะไรฉันเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฉัน เกือบนอนไม่หลับเลยเพราะฉันโดนมิกกี้หลอกไงแล้วฉันก็เลยลองเสี่ยงโทรได้เลยคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวตรงนี้ไงจำไว้นะบริษัทบานาน่าบีชเกาะเฮดีที่สุดในโลกอาหารอร่อยสะอาดบริการสุดประทับใจ มิชลินตั้งเข้าถ้าหากว่าสิบคะแนนให้สิบเลยสิบเต็มสิบ เดี๋ยวมีอะไรจะมาไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูอีกทีอ่ะเดี๋ยวแม่แม่ปิดอันนี้